วันนี้อยากทานอะไรคลีนๆแบบไม่ต้องปรุงเยอะเลยซื้อแซลมอนมาทำซาชิมิเอง ใครไม่เคยหั่นแซลมอนแบบซาชิมิมาค่ะ เดี๋ยววันนี้ทำให้ดู ซาชิมิที่น่าทานและแล้วต้องเรียบซึ่งมีดสำคัญมาก วันนี้เราเลือกใช้ Tefal Ice Force ที่มีเทคโนโลยี Ice Force ทำให้มีดคมขึ้นและคมนานกว่าที่เคยด้วยกระบวนการแช่แข็งในอุณหภูมิ-120 องศาค่ะ
1 เซตจะมี 5 ชิ้นค่ะ อันแรกเป็นมีดปอกผลไม้ 9 เซนติเมตร
อันที่ 2 มีดอเนกประสงค์ 11 เซนติเมตร อันที่ 3 มีดซันตะกุ 18 เซนติเมตร อันที่ 4 มีดหั่นขนมปัง และอันสุดท้ายเป็นมีดเชฟ 20 เซนติเมตรค่ะ ซึ่งเป็นสินค้าตัวใหม่ของทีฟาล์วเลยค่ะ
ค่ะ
ตัวมีดเป็นสแตนเลสคุณภาพพรีเมียมจากเยอรมัน ความทนทานสูงใบมีดและด้ามเป็นชิ้นเดียวกันเพื่อความแข็งแรงขณะใช้งานค่ะด้ามมีดจับถนัดมือเลยค่ะ
ใบ ด้าม
มี handguard ที่ออกแบบมาเพื่อความปลอดภัยขณะใช้งาน หั่นสะดวกปลอดภัยใช้ง่ายจริง ๆ ค่ะ เลือกแซลมอนชิ้นสดๆ มาหั่นท่อนยาวประมาณ 1 นิ้ว จากนั้นนำมาแล่เป็นชิ้นตามลายขวางความหนาตามชอบเลยค่ะลงน้ำหนักมือจากด้ามมีดไปถึงปลายแค่ครั้งเดียวก็จะได้ซาชิมิที่เรียบน่าทานเลยค่ะ
ลง
ในเซตนี้จะมีมีด 5 ชิ้นนะคะ เลือกใช้งานตามความเหมาะสมได้เลยค่ะไม่ว่าจะหั่นผักผลไม้หรือเนื้อสัตว์ก็ใช้ง่ายคมจริงคมนานคุณภาพเยี่ยมเลยค่ะ
ไม่
แค่นี้เราก็จะได้ซาชิมิชิ้นสวยเรียบน่าทาน
ค่ะ
เพิ่มความอร่อยได้มากเลยค่ะคุณภาพดีเยี่ยมในราคาที่จับต้องได้ต้องเซตนี้เลยค่ะ
คุณ